ซิโนแวคอีก หนึ่ง ล้านโดสส่งถึงไทยแล้ว รวมล่าสุด สิบ ล็อต เจ็ดจุดห้า ล้านโดส สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ในวันที่ สิบ มิถุนายน วัคซีนซิโนแวคล็อตใหม่ จำนวน หนึ่ง ล้านโดส ได้จัดส่งมาถึงไทยแล้ว โดยปัจจุบันจีนได้ส่งออก และบริจาควัคซีนซิโนแวคให้แก่ไทยทั้งหมด สิบ ล็อต รวม เจ็ดจุดห้า ล้านโดส ที่ผ่านมา บริษัทซิโนแวคไบโอเทคได้จัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เกือบ สี่สิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศจีน โดยมีจำนวนมากกว่า หกร้อย ล้านโดส และการฉีดวัคซีนซิโนแวคสะสมทั่วโลกมีมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านโดส